สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส รู้เท่ากับรอดก้าวพ้นนาทีชีวิต คุณผู้ฟังครับ การลดความสูญเสียจากการเจ็บป่วยฉุกเฉิน เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแค่ต้องเรียนรู้วิธีที่ถูกต้อง เพราะหากไม่มีความรู้ไม่เข้าใจวิธีการช่วยเหลือ อาจกลายเป็นการซ้ำเติมให้การเจ็บป่วยฉุกเฉินนั้นเลวร้ายลงกว่าเดิมได้ สาเหตุนี้ทำให้เราจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานในการช่วยเหลือผู้อื่น การเจ็บป่วยฉุกเฉินมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดบาดแผลฉีกขาด ไฟไหม้ เสียเลือด กระดูกหัก หมดสติ การบรรเทาอาการหรือช่วยเหลือเบื้องต้น ในแต่กรณีนั้นมีความแตกต่างกันออกไป สิ่งที่ควรทำเมื่อพบเหตุฉุกเฉิน 1. ตั้งสติ ประเมินสถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง จะทำให้ผู้ประสบเหตุและผู้ช่วยเหลือปลอดภัยที่สุด 2. โทรแจ้ง 1669 แจ้งข้อมูลเหตุการณ์ที่พบอย่างละเอียด แจ้งสถานที่ชัดเจน ให้เบอร์ติดต่อกลับ 3. ช่วยเหลือเบื้องต้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เช่น ห้ามเลือด กรณีเกิดบาดแผล การปั๊มหัวใจ กรณีหยุดหายใจ 4. กรณีช่วยผู้ป่วยหมดสติ ให้ดูสถานการณ์รอบตัวผู้ป่วยว่าปลอดภัยไหม จากนั้นเข้าไปเขย่าตัวผู้ป่วยที่หมดสติเบาๆ เพื่อเช็คการรู้ตัว กรณีที่สงสัยว่าจะมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะและคอ ให้ขยับตัวผู้ประสบเหตุให้น้อยที่สุด เพราะการขยับตัวนั้นอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำที่สันหลัง เว้นแต่ขยับให้ทางเดินหายใจเปิดโล่งขึ้น 5. ตรวจดูการหายใจ เอียงหูแนบใกล้ปากและจมูกผู้ป่วยที่หมดสติเพื่อฟังเสียงหายใจ ใช้แก้มเป็นตัวรับสัมผัสลมหายใจที่อาจออกมาจากปากหรือจมูก สังเกตที่หน้าอกว่ามีสัญญาณกระเพื่อมตัวขึ้นลงเป็นจังหวะหรือไม่ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10 วินาที หากปากขยับแต่หน้าอกไม่ขยับให้เริ่มปั๊มหัวใจทันที หากหายใจปกติให้สังเกตอาการทุกๆ 2 นาที และรอจนกว่าทีมฉุกเฉิน 1669 จะมาถึง หากหายใจไม่ปกติให้เริ่มปั๊มหัวใจทันที โดยกดหน้าอก 30 ครั้ง สลับมาเป่าปาก ช่วยหายใจ 2 ครั้ง และใช้เครื่องช็อกหัวใจด้วยไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดยฟิซิโอเจลเพื่อสุขภาพผิวที่ดี พร้อมต่อกรกับมลภาวะในทุกวัน สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส